สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันครบรอบ 1 ปีของอีหล่ายูกินะคะ ที่ได้มาเป็นศิลปินค่ายไหทองคำนะคะ แล้วอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้โพสต์หน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเองด้วยนะคะ ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ก็บอกนะคะว่าดังไม่ดังดีไม่ดี ผมทำเต็มที่นะคะ พร้อมกับขอบพระคุณน้ำใจแฟนคลับ แฟนเพลงที่มอบใจให้น้องยูกินะคะ ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็ภูมิใจในตัวของอีหล่ายูกิเรามากๆนะคะ ซึ่งเคยมีข่าวดราม่านะคะ ระหว่างน้องยูกิกับพี่ลำไยนะคะ ว่าน้องยูกิดังไม่เท่ากับพี่ลำไยนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็มีออกมาพูดแล้วนะคะว่าจริงๆ แล้วน้องยูกิก็คือประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ถึงแม้ว่ายอดวิวของน้องจะไม่ได้เยอะมากมายนะคะ แต่อาจารย์ประจักษ์ชัยท่านก็เข้าใจนะคะว่าตอนนี้นะคะ YouTube ก็คือยอดวิวจะได้ไม่เยอะกันทุกคนแหละนะคะ เพราะว่าคนทำ YouTube ก็เยอะนะคะ ก็แบ่งๆ ยอดวิวกันไปนะคะ ซึ่งน้องยูกิเองก็คือทำได้ดีมากๆ แล้วนะคะ เพราะว่ามีงานเข้ามาเกือบทุกวันเลยนะคะ บางวันนะคะวิ่งสองงานสามงานเลยนะคะ ซึ่งอายุแค่นี้ก็ถือว่าเก่งมากๆ แล้วนะคะ เราไปฟังอาจารย์ประจักษ์ชัยพูดถึงคิวงานของศิลปินในค่ายไหทองคำกันค่ะ
8 อยู่เพชรบุรีเด้อ ลำไยปี 68 กุมภา 68 อยู่เพชรบุรี 9 อยู่วัดศรีวลีน้อย 24 เมษา ปี 68 ลำไยอยู่วัดบางบอน โอ้ย ข่อยจำเนี่ย เพราะว่าข่อยเซ็นสัญญาเอง ข่อยจำได้ ครบรอบ 1 ปี เดินทางไปขอนแก่น ยูกิ ยูกิเข้าค่ายครบ 1 ปี ผมแคปไว้แล้วแต่ผมยังไม่โพสต์ ผมแคปไว้แล้วแต่ผมยังไม่โพสต์ เพราะว่าสักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้ผมมีแนวโพสต์หลายอย่างซะเหลือเกิน จักหน่อยจังสิเป็นหน้าที่ของยูกิเนาะ แต่ว่าตอนนี้เป็นหน้าที่ของประจักษ์ชัยสิเว้าสิจาข่าวสารก่อน เพราะว่าช่วงบ่ายโมงอ่ะ สิครบ 24 ชั่วโมงของการ เขาเอิ้นหยังก่อน เดี๋ยวนะ คุณเดชโบรกเกอร์ สวัสดีครับผม ครบรอบ 1 ปี วันนี้ยูกิครบรอบ 1 ปี ที่เข้าสู่ไหทองคำ วันนี้ขอบอกได้เลย 18 กุมภาได้แล้ว เดือนกุมภานะครับเด้อ ปีหน้านะครับ ขอบอกเลย หนึ่งติดอยู่วัดมณีวงศ์นครนายก 1 กุมภา 68 2 กุมภา 68 อยู่อ่างทอง 3 ว่าง 4 ฉลอง วัดฉลองภูเก็ต 5 ยังว่าง 6 พุทธมณฑลสาย 3 พี่แขก ขายนะครับต้องไปแขก8อยู่งานบวชสมุทรสาครแม่กอง คุณลอตติ้งเป็นคนขาย9เฮียต่อยศรีวลีน้อยวัดศรีวลีน้อยวันที่7ได้ แต่วันที่7ได้ โอ้ยก็จะตีไปปากแซงมันมาเนี่ย เดี๋ยวนะ7 กุมภา 6ของเนี่ยตีมาจากไหนเนี่ย1 กุมภา 68อยู่มณีวัดมณีวงศ์นครนายก2อยู่อ่างทอง3 4ยัง3ว่าง4ติดที่ภูเก็ต3กับ5นี่อย่าให้โดดไปอีสานนะ มันมาจากภูเก็ต3นี่ขออยู่กรุงเทพ3นี่ขออยู่กรุงเทพ นะ4อยู่วัดฉลอง5ยังว่างก็เท่ากับว่า กุมภาเนี่ย3กับ5กุมภา68ยังว่างอยู่ กับ7 6ไปแล้ว8ไปแล้ว9ไปแล้ว13ไปแล้ว13ไปแล้ว15 กุมภาอยู่นาดูน สวัสดีและสวัสดี แจ้งพิกัดเลยนะครับ มาดูก่อนนะครับวันนี้ผมต้องซื้อบุ๊กมาตั้งปี68นะครับ68ผมแจ้งไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสทยอด ในปีนี้สทยอดเนี่ยวันที่15 เมษายนนี้ เป็นไหจูเนียร์นะครับที่วัด โป่งแรด นะครับโป่งแรดพระพาแล้วก็ยังมียูกิ วันที่เท่าไหร่นะของท่านนายก พระพาที่จันทบุรีลงไปเรียบร้อยแล้ว ไล่คิวของลำไยเขาเลยครับเดี๋ยวสิหาว่าโม่ครับ วันที่1นะ วันที่1ใครอยากจะจดคิวไว้นะครับ วันที่1 มกราคมนะครับ มกราคม ปี68นะครับเนี่ย67เนี่ยเต็มไปตั้งแต่นี่ละนะครับตั้งแต่ตุลามกราตุลาพฤศจิกาท่านว่าแล้ว เต็มแล้วทีนี้จะมาเหลืออะไรครับ1 มกราอยู่วัดทุ่งสว่าง สนอน สะออนหรือสนอนสะแนน โอ้โหไผเขียนอะไรเนี่ยขอเป็นตาหน่อยดิอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ วัดทุ่งสว่าง สนอน มันภาษาเขมรนะ งานแรกนะครับผม ช่วงบ่าย 1ขนาดประเดิมปีแรกของปี68นะครับ อีกจักเดือนเนี่ยอีก10 เดือน จ้างล่วงหน้า10 เดือน บ่าย 1ไอ้บ่าย 2ถึงบ่าย 3 ครึ่งอยู่ที่วัดทุ่งสว่าง วัดทุ่งสว่างสนอน อำเภอสตึกเต็มแบนแล้วก็งานกาชาดอุบลปาตีน้องนะครับวันที่1 มกราคม68วันที่2อยู่ที่จองคิวไว้คือวัดป่า อันนี้ป๋า โทรมาเช็คแล้ว วัดป่าแสงธรรม พรหมรังสี โคราช
สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ศิลปินค่ายไหทองคำนะคะ คิวงานยาวจนถึงปีหน้าแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ